ซูเปอร์แมนโลธา มัทเธอุส อดีตกัปตันแชมป์โลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทีมชาติเยอรมัน ลงเตะฟุตบอลเกมการกุศล ช่วยต้านภัยน้ำท่วมที่มักเดบวก โดยหาเงินได้มากกว่าเกือบ ห้าหมื่น เหรียญยูโร แม้ว่าจะมีแฟนบอลมาชมเกมนัดนี้เพียงแค่ประมาณ สองพัน กว่าคนเท่านั้นเองก็ตาม แต่ยอดบริจาคนั้นถือว่าท่วมท้นเลยทีเดียว มัทเธอุสนั้นปัจจุบันอายุ ห้าสิบสอง ปี ติดทีมชาติเยอรมัน หนึ่งร้อยห้าสิบ นัด ใช้ชื่อทีมว่าโลธาและเพื่อน เจอกับทีมรวมดาราอดีต เด เด แอร์ หรือเยอรมันตะวันออก ที่นำทัพโดยอาซิมสตริส นักเตะทีมชาติเยอรมันตะวันออกวัย หกสิบสอง ปี ที่ติดธงทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสอง นัด โดยแมตช์นี้แข่งขันกันที่บ้านของมักเดบวกที่ เอ็ม ดี ซี ซี Arena โดยเกมนัดนี้มีอดีตนักเตะดังหลายคน ทั้งเยสโนวอตนี เชตเคนอยเอนดอฟ อูฟสเคเทน พาเลเซกวิน เดียกเฮเน่ และอดีตแชมป์มวยโลกอย่างโรเบิร์ตสติกลิสที่มาร่วมลงทำการแข่งขันด้วย ซึ่งผลการแข่งขันเสมอกันไปในแมตช์นี้ที่ สี่ ประตูต่อ สี่ เรียกได้ว่าจบลงแบบอิ่มบุญไปตามๆกันสำหรับคนมาร่วมงาน สำหรับเหตุการณ์น้ำท่วมในเยอรมันนั้น เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา จากการที่เขื่อนกั้นแม่น้ำเอลแบร์ของเยอรมันนั้นแตก จนกระทั่งทำให้เกิดภาวะน้ำท่วมสูงในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในเมืองมักเดบวก ที่มีปริมาณน้ำท่วมสูงที่สุดถึง เจ็ดจุดสี่สี่ เมตร จากเดิมที่มีปริมาณน้ำเพียงแค่ สอง เมตรเท่านั้น จนทำให้ทางรัฐบาลของเยอรมันต้องเร่งอพยพประชาชนเป็นการด่วน โดยเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่มักเดบวกนั้นมีประชาชนเสียชีวิตทั้งสิ้น สอง ราย มูลค่าความเสียหายคาดว่าจะมีอยู่หลายร้อยล้านยูโรเลยทีเดียว
'Cause there's a wall in your heart that no one can get through. And it's cold.